ครับ สวัสดีครับ พบกับอัยการจิระประวัติอีกแล้วนะครับ กฎหมายง่ายๆ สไตล์อัยการจิระประวัตินะครับ คราวที่แล้วผมพูดถึงกรณีที่ว่าบิดาฟ้องไม่รับรองว่าเด็กเป็นบุตร คราวนี้จะมาพูดกรณีที่ว่าเด็กฟ้องบิดาว่าไม่ใช่เป็นบุตร ซึ่งตามหลักกฎหมายแล้วเด็กเนี่ยจะฟ้องบิดาบิดามารดาโดยตรงไม่ได้นะครับ ตามกฎหมายเขาเขาเรียกว่าเป็นคดีอุทลุมนะครับ กฎหมายห้ามไม่ให้เด็กฟ้องบิดาหรือมารดานะครับ ไม่ว่าเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญานะครับ อย่างนี้ถ้าจะฟ้องเนี่ยทำไงก็ต้องไปร้องขอต่อพนักงานอัยการนะครับ ให้พนักงานอัยการนี่ดำเนินการยื่นยื่นฟ้องให้นะครับว่าเอ่อเราเนี่ยไม่ได้เราเราไม่ได้เป็นเป็นบุตรโดยชอบโดยกฎหมายของฝ่ายชายนะครับ กฎหมายเขาห้ามไม่ให้ฟ้องเมื่อพ้นหนึ่งปีนับแต่เด็กบรรลุนิติภาวะนะครับ เว้นแต่เด็กจะรู้ภายหลังจากตัวเองบรรลุนิติภาวะไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฟ้องภายในหนึ่งปีนับแต่เด็กเด็กรู้รู้นะครับ หรือกรณียังไงก็ตามนะกฎหมายเขาบัญญัติไว้เลยนะครับว่าถ้าพ้นสิบปีนับแต่บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถฟ้องฟ้องว่าบิดานี่ไม่ใช่เป็นเป็นบิดาของตนได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ